ร้านบ้านๆกับนน1LIFE มาแล้วจ้าเต็นท์ง่ายๆอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของตัวเองบรรยากาศชิลๆด้านหลังติดคลองเลยดีขับรถมาแถววัดศรีกุญชรจังหวัดอ่างทองบ่อยไม่เคยเห็นว่ามีร้านนี้ตั้งอยู่เขาบอกว่าเพิ่งเปิดวันที่2เองวันนี้NON1LIFE
ตั้ง บรรยากาศ พอ ผ่าน พี่ แล้ว
ก็เป็นคนแรกร้านนี้จะเด่นเมนูก๋วยเตี๋ยวคลุกรวมไปถึงยำหมูยอสุดแซ่บและก็มีลูกชิ้นปิ้งไก่ย่าง NON1LIFE มาร้านยังเปิดเสร็จไม่เรียบร้อยได้กินแค่ยำหมูยอครับเขาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกจะไปตั้งร้านในงานวัดแต่พอดีฝนตกพื้นที่แฉะจึงตัดสินใจมาตั้งฝั่งตรงข้ามบ้านตัวเองซะเลยหมูยอสุดแซ่บสีสันน่ากินมากท่านใดชอบร้านสไตล์บ้านๆกดติดตามกันไว้นะครับจะตะเวนถ่ายมาให้ชมบ่อยๆครับและนี่คือคุณยายของพี่ๆเขายายบอกว่ามานั่งตำส้มตำเล่นแก้เหงาถือว่าได้พักผ่อนสมองไปในตัวบรรยากาศใช้ได้เลยและพี่เขายังมีน้ำกระเจี๊ยบด้วยนะครับกำลังเย็นๆเป็นวุ้นเลยนนท์กับคุณยายก็บอกว่าไอ้หนูอย่าเพิ่งไปเอาส้มตำไปกินสิคิดเงินหลอกให้ฟรีเกรงใจครับบอกไม่เป็นไรคิดเงินปกติเลยแต่สุดท้ายยายก็ให้มาฟรีครับส้มตำจะยังไม่ได้อยู่ในเมนูของร้านนะครับพอดีว่าคุณยายนำมาตำเล่นๆกินเองและยายก็เตรียมต้นกล้วยมาทำกระทงเพื่อลอยเย็นนี้พี่ก็ชวนผมลอยกระทงด้วยพอนั่งทำกระทงเสร็จก็ลอยกันตรงนี้เลยบรรยากาศบ้านๆที่ผมชอบมากๆเลยครับท่านใดที่รับชมคลิปผมอยู่ในเมืองกรุงวุ่นวายบรรยากาศแบบนี้แล้วคิดถึงบ้านกดไลค์หน่อยครับกลับมาถึงบ้านฟาลาเฟียซัดโฮกเลยถ้วยยำหมูยอไม่ยอมวางเลยครับจัดไปทั้งลูกชิ้นและหมูยอลงท้องครับรสชาติใช้ได้โอเคเลยครับพี่หน้าต้องไปลองก๋วยเตี๋ยวคลุกแล้วพี่เขาบอกว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีใครทำก๋วยเตี๋ยวคลุกร้านตั้งอยู่จังหวัดอ่างทองปักหมุดมาเลยวัดศรีกุญชรขับตรงเลยวัดมาหน่อยอยู่ฝั่งทางไปวัดยางช้ายครับ
นน เลย พี่ จึง ยำ คุณ ถือ ก่อน ไม่ ผมก็ พี่ เป็น เห็น จับ วัน พอ